สวัสดีครับนักเรียนพบกับครูทวีวุฒินามการนะครับในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะลูกสำหรับวันนี้ครูก็จะมาสอนในวิชาพละศึกษานะครับต่อจากในคลิปวิดีโอที่ผ่านมานะครับซึ่งเราก็ยังอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้ากันอยู่ก็คืออยู่ในบทที่สองก็คือการเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่นะครับซึ่งหน่วยการเรียนรู้ที่ห้านะครับที่เราเรียนก็จะมีด้วยกันทั้งหมดหลายเรื่องและเราก็มาถึงในเรื่องในบทที่สองก็คือเกี่ยวกับการการเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่ ซึ่งการเคลื่อนไหวร่างกายแบบในบทที่สองนี้นะลูกนะก็จะมีอยู่เรื่องเดียวก็คือฝึกการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่นั่นเองนะครับอ่าสำหรับการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่ในคลิปวิดีโอที่ผ่านมานะครับโลกพวกมาพวกก็สอนไปแล้วทั้งหมดสามท่า ซึ่งทั้งหมดจะมีทั้งหมดด้วยกันทั้งหมดเจ็ดท่านั่นเอง นะครับในท่าสามท่าที่ผ่านมาก็คือการเดินตรงไปข้างหน้านี่คือการเคลื่อนไหวนะครับการเคลื่อนที่แล้วก็ขณะการเดินขณะนั่งยองๆนะครับท่าที่สามก็คือวิ่งตรงไปข้างหน้าอ่าแล้ววันนี้เราก็จะมาเรียนกันในท่าที่สี่ถึงท่าที่เจ็ดกันเลยก็คือการวิ่งและหยุดนะครับการวิ่งและหยุด ตามคำสั่งนะครับวิ่งและหยุดตามคำสั่ง นะครับท่าที่ห้าก็คือกระโดดรอบตัวท่าที่หกก็คือกระโดดแล้วก็หมุนตัว แล้วก็ท่าที่เจ็ดนะครับก็คือการนอนพลิกตัวคว่ำหงายทำสลับกันนะครับให้นักเรียนนะครับดูควบหนังสือนะครับควบคู่ไปเลยนะครับในหน้าที่เจ็ดสิบเจ็ดถึงหน้าที่ เจ็ดสิบเก้านะครับจะมีรูปภาพนะครับแล้วก็วิธีการปฏิบัติซึ่งเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ครับก็จะมานะครับอธิบายแล้วก็สาธิตพร้อมกับมีท่าปฏิบัติให้นักเรียนได้ดูกันเดี๋ยวเราไปรับชม กันได้เลยนะครับลูก การเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่ในท่าที่สี่นะครับก็คือวิ่งและหยุดตามคำสั่งนะครับให้นักเรียนวิ่งไปข้างหน้า เมื่อได้ยินคำสั่งว่าหยุดก็ให้นักเรียนหยุด นะครับผม การเคลื่อนไหวแบบนี้นะครับเราสามารถไปบูรณาการก็คือไป ในการเล่นเกมต่างๆนะครับลูกโดยการใช้การวิ่งและใช้คำสั่งว่าหยุดนะครับว่าหยุดอยู่กับที่ประมาณนี้นะครับเพื่อสร้างความคล่องตัวนะครับและไหวพริบที่ห้านะครับกระโดดรอบตัวก็คือย่อเข่าลงเล็กน้อยนะครับลูกแล้วก็กระโดดไปทางซ้ายนะครับกระโดดไปทางขวา สามารถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าหรือกระโดดถอยหลังก็ได้นะครับในการเคลื่อนไหวแบบกระโดดรอบตัวนะครับ นักเรียนลองฝึกดูนะครับลูกเราจะใช้ลักษณะนี้นะครับ ในการกระโดดรอบตัว ต่อไปนะครับท่าที่หกก็คือกระโดดหมุนตัวนะครับลูกทำในลักษณะการกระโดดรอบตัวนะครับโดยการย่อเข่าลงเล็กน้อยแล้วก็กระโดดแบบกลับหลังหันนะครับลูกควรทำช้าๆนะครับควรจะตั้งหลักให้ดีใช้ปลายเท้านะลูกนะในการกระโดดแล้วก็ลงให้เต็มเท้านะครับลูกทำแบบนี้ซ้ำๆนะครับเพื่อจะฝึกกล้ามเนื้อส่วนน่องครับผม ท่าที่เจ็ดนะครับก็คือนอนพลิกตัวคว่ำหงายสลับกันนะครับลูกก็คือให้นักเรียนนอนหงายนะครับแล้วก็เหยียดแขนขึ้นเหนือศีรษะในท่าที่ ตรึงนะครับแล้วก็พลิกสลับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับทำแบบนี้ซ้ำๆนะครับมันจะเป็นทักษะในการม้วนตัวนั่นเองนะครับลูกท่านี้ อ่าก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่นะครับครูขอฝากแล้วก็เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับในการที่นักเรียนออกกำลังกายทุกครั้งควรจะอบอุ่นร่างกายเสียก่อนนะครับผมแล้วก็การแต่งกายนะครับควรจะสวมเสื้อผ้าที่มีการยืดหยุ่นนะครับลูกแล้วก็รองเท้านะครับควรจะเป็นรองเท้ากีฬาหรือจะเป็นรองเท้าผ้าใบก็ได้นะครับผมสุดท้ายนี้นะครับในคลิปวิดีโอนี้ครับก็ขอลาไปก่อนนะครับลูกและขอฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องการป้องกันตัวเองจากโรคโควิด สิบเก้า นะครับให้นักเรียนนะครับสวมหน้ากากอนามัยล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับลูกไม่ควรไปในที่ที่มันแออัดนะครับลูกเพื่อป้องกันจากโคโรนาไวรัสหรือโควิด สิบเก้า ที่เราเผชิญกันอยู่ตรงนี้นะครับเป็นห่วงทุกคนนะครับขอให้ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ